สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ NAGA Forex ของเราเรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ร่วมสนุกกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคย ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องรบกวนอาจารย์พี่บีนะครับ ช่วยแชร์มุมมองทองคำให้สักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคนิคเลยครับ
นี่มุมมองราคาทองนะครับในด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับข่าวสารหลักๆก็ยังคงไม่มีอะไรเลยนะครับผมในสัปดาห์นี้ยังไงก็ยังคงต้องรอเฝ้าติดตามพวกกระแสข่าวนอกตารางเป็นหลักนะครับแต่ยังไงก็มีประเด็นเริ่มมีความขัดแย้งนะครับการแหย่กันระหว่างทางสหรัฐที่มีการโจมตีประเทศจีนในเรื่องของการพูดข้อมูลในเรื่องของการแฮ็กข้อมูลนะครับอ่าแฮ็กข้อมูลในระบบซอฟต์แวร์ทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นแค่เหมือนเชิงวาจาเท่านั้นยังไม่ได้มีผลกระทบต่อในด้านราคายังไงนะครับแต่ยังไงก็ต้องรอดูความมั่นคงกันต่อไปนะครับเผื่อจีนมีการตอบโต้อะไรขึ้นมาก็อาจจะผลกระทบต่อราคาทองได้ทำให้ทองเนี่ยขึ้นต่อได้นะครับแต่ตอนนี้ท่าทียังตลาดยังคงวิตกกังวลในเรื่องของเชื้อไวรัสที่ระบาดอยู่นะครับอย่างอื่นยังคงไม่มีอะไรเชื้อไวรัสนั้นอาจจะยังไม่ทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นได้แต่ยังทำให้ราคาทองเนี่ยทรงตัวรอได้ดีกว่าทั้งที่ในอนาคตน่าจะมีปัจจัยลบต่อราคาทองมากกว่านะครับผมเลยทำให้ตอนนี้ช่วงเนี้ยผมมองแล้วว่าราคาทองน่าจะพักตัวในกรอบไปก่อนนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวต่อเนื่องกันเลยครับผม
มุมมองราคาทองคำนะครับวันนี้นะครับในกรอบของราคาทองหลังจากที่ยังพักตัวเมื่อวานผมก็มองว่ายังคงเป็นไซด์เวย์นะครับถึงแม้ว่าแนวต้านผมจะให้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แต่จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีแหย่เลยหรือเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องปกติเราอย่าเพิ่งไป มองว่าการทะลุแค่เหรียญสองเหรียญของราคาทองนั้นจากเมื่อวานราคาผมให้แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ และขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นั้นมองว่าเป็นทะลุแนวต้านจริงๆยังไม่ใช่นะครับมันยังคงเป็นแค่การแหย่ทะลุผ่านเล็กๆน้อยๆนะครับผมอยากให้มองภาพรวมหลักดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแนวรับก็ยังคง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาแดนกลางตอนนี้จะมีแนวต้านย่อยอยู่แถว หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นแถวโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง อาจจะเริ่มเสี่ยงฝั่ง sell แบบระยะสั้นได้ แต่อาจจะเป็นออเดอร์ที่เข้าโดยที่ volume เล็กกว่าขนาดปกติ เพราะไม่ใช่จุดที่สำคัญในการเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเอ็นเอียงในวันนี้เราอาจจะเน้นฝั่ง sell เหมือนเดิมนะครับ รอขึ้นไปแถว หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง แล้วเสี่ยง sell ลงมาเหมือนเดิมนะครับ โดย stop loss จะสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับ ส่วนฝั่ง buy ที่อยาก buy เดี๋ยวรอดูราคาถ้าเกิดกรณีลงมาให้แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันแปดร้อย แค่นี้เราก็สามารถเริ่มเข้าฝั่ง buy ได้ ฝั่ง buy จะ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เออ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครับผม มุมมองตามนี้เลยครับ
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์พี่หมีด้วยครับ สวัสดีครับ